ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติจากตถาคตเพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร และได้อัญเชิญจากในพระสูตรคือมหาหัตถิปโทปมสูตรมาร่วมกันพิจารณาเพื่อถ่ายถอนความเห็นผิด อันพระสารีบุตรนั้นได้แสดงพระสัทธรรมคืออริยสัจสี่เทียบกับรอยเท้าช้างค่ะ และได้แยกแยะในอริยสัจสี่ออกมาเป็นทุกขอริยสัจสมุทยะอริยสัจเป็นต้น พร้อมกันนั้นได้ขยายความในเรื่องของทุกขอริยสัจโดยความเป็นรูป รูปที่ท่านแสดงนั้นก็คือมหาภูตรูป ซึ่งประกอบด้วยรูปทั้งสี่และได้ขยายความอย่างละเอียดให้เข้าใจชัดเจนทั้งรูปที่เป็นภายในและภายนอก ทั้งลักษณะของวิเศษลักษณะคือลักษณะของรูปธาตุนั้นๆไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกก็เช่นเดียวกันแม้จะเกิดด้วยเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันก็ย่อมมีลักษณะเฉพาะเหมือนกันทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ใดในโลกทั้งปวงในจักรวาลไหนๆในความเป็นมหาภูตนั้นๆรวมทั้งสามัญลักษณะคือรูปเหล่านั้นเมื่อเกิดด้วยเหตุปัจจัย เมื่อเกิดขึ้นมีแล้วก็ย่อมมีความเสื่อมไปสลายไปเป็นธรรมดานั้นก็คือมีความไม่เที่ยงเมื่อสิ่งที่ไม่เที่ยงปรากฏเกิดขึ้นธรรมะเหล่านั้นก็ย่อมทนอยู่ไม่ได้นั้นก็คือมีลักษณะของความเป็นทุกข์และสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่สามารถควบคุมได้นั้นก็คือเป็นอนัตตาการถ่ายถอนความเห็นผิดโดยอาศัยมหาภูตรูปเหล่านี้นั้นขยายความไว้อย่างชัดเจนในขั้นตอนแห่งการปฏิบัติในธาตุทั้งสี่นั้นซึ่งขณะนี้เราศึกษามาจนถึงในเรื่องของวายโยธาตุ ซึ่งท่านได้ขยายความไว้ชัดเจนดังที่ศึกษากันไปแล้วแต่จะสาธยายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งดังนี้ค่ะหากชนเหล่าอื่นจะด่าบริพาทเกลี้ยกล่อมเบียดเบียนภิกษุนั้นภิกษุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่าทุกขเวทนาอันเกิดจากโสตสัมผัสนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ทุกขเวทนานั้นอาศัยเหตุจึงเกิดได้ไม่อาศัยเหตุก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ทุกขเวทนานี้อาศัยอะไรจึงเกิดขึ้นได้ทุกขเวทนานี้อาศัยผัสสะจึงเกิดขึ้นได้ภิกษุนั้นย่อมเห็นว่าผัสสะเป็นของไม่เที่ยงเวทนาเป็นของไม่เที่ยงสัญญาเป็นของไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงจิตของภิกษุนั้นย่อมดิ่งไปย่อมผ่องใสดำรงมั่นและน้อมไปในอารมณ์คือธาตุนั้นแล ในลักษณะตรงข้ามคือไม่อาศัยเหตุก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ก็คือทุกขเวทนาเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ก็ต่อเมื่อไม่มีผัสสะหรือไม่มีธรรมะเหล่าอื่นเช่นเวทนาไม่เกิดหรือสัญญาไม่เกิดเหล่านี้เป็นต้นในที่สุดวิญญาณก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ทุกขเวทนาต่างๆที่จะเกิดขึ้นทางโสตสัมผัสหรือทางกายก็ตามก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะด้วยเหตุนี้นะคะเมื่อเราศึกษาแล้วก็ต้องเห็นชัดเลยว่าต้องอาศัยปรมัตถสัจจะที่น้อมมาคิดพิจารณาและต้องพิจารณาบ่อยๆเนืองๆถึงเหตุปัจจัยแห่งการเกิดไม่ว่าจะเป็นเวทนาที่เป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออุเบกขาเวทนาแต่เวทนาที่จะทำให้พวกเรานั้นรู้สึกเร่าร้อนไม่เป็นสุขก็คือทุกขเวทนานั่นละค่ะจึงหมั่นพิจารณาไว้ล่วงหน้าไม่ใช่เมื่อเผชิญแล้วจึงจะน้อมนำมาคิดไม่ทันการนี้คือปรโตโคสะที่ได้ศึกษากันไปแล้วต้องน้อมนำมาโยนิโสมนสิการจนสัมมาทิฏฐินั้นเกิดขึ้นเพิ่มพูนขึ้นนั่นเองนะคะนั้นก็คือเมื่อสัมมาทิฏฐิรู้ชัดเข้าใจชัดว่าสิ่งเหล่านี้ คือเวทนาหรือธรรมะหมวดอื่นนะคะรวมทั้งวิญญาณรวมทั้งสัญญาต้องอาศัยเหตุปัจจัยอะไรบ้างเมื่อเข้าใจชัดเจนบ่อยๆเนืองๆซึ่งอาศัยสัมมาสังกัปปะ ที่เกิดร่วมกับสัมมาทิฏฐิความเพียรที่จะออกจากอกุศลที่รู้ตามความเป็นจริงว่าต้องออกจากอกุศลสังกัปปะให้ได้หรือต้องออกจากวัฏทุกข์ให้ได้ก็ด้วยวิธีการที่พระสารีบุตรหรือจริงๆก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรงแสดงไว้ในลักษณะอย่างนี้นั่นเองเราก็จะมีความเพียรกล้ามีความพยายามกล้าที่จะเพิ่มพูนกุศลที่เป็นไปในสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ ธรรมะเหล่านี้ซึ่งเป็นหมวดธรรมที่เกิดในจิตดวงเดียวกัน ย่อมเพิ่มพูนและแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะในที่สุดสัมมาสมาธิก็ย่อมมีความตั้งมั่นเมื่อกระทบอารมณ์ใดๆก็จะไม่หวั่นไหวค่ะนี้คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจและต้องปรุงให้เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆเราจะได้เป็นผู้ทำตามพระโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะบุคคลผู้เกิดมาภายหลังนั้นไม่ใช่ฟังครั้งเดียวแล้วจำอะไรก็ไม่ได้แล้วจะปฏิบัติได้อย่างไรต้องใส่ใจจดจำและน้อมนำมาพิจารณาและใคร่ครวญบ่อยๆเนืองๆเท่านั้นถึงจะประพฤติได้ เพราะธรรมะก็คือไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนที่จะคิดให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ธรรมะก็คือธรรมะที่ต้องอาศัยการปรุงแต่งโดยเฉพาะในเรื่องของสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนะคะเหล่านี้ต้องฝึกต้องอดทนในการฝึกและเจริญเพิ่มพูนค่ะ ใช่แค่ฟังค่ะต้องใส่ใจน้อมนำไปคิดไตร่ตรองและพิจารณาตามนั้นนะคะ ในลำดับต่อมาท่านพระสารีบุตรก็แสดงต่อว่าหากชนเหล่าอื่นจะพยายามทำร้ายภิกษุนั้นด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจคือการทำร้ายด้วยฝ่ามือบ้างการทำร้ายด้วยก้อนดินบ้างการทำร้ายด้วยท่อนไม้บ้างการทำร้ายด้วยสัตราบ้างภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายนี้มีสภาพเป็นที่รองรับการทำร้ายด้วยฝ่ามือบ้างการทำร้ายด้วยก้อนดินบ้างการทำร้ายด้วยท่อนไม้บ้างการทำร้ายด้วยสัตราบ้างอันหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ในพระโอวาทที่อุปมาด้วยเลื่อยนะคะก็คือในกกะจูปมาสูตรว่าภิกษุทั้งหลายหากพวกโจรผู้ประพฤติต่ำทรามจะพึงใช้เลื่อยที่มีที่จับสองข้างเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ผู้มีใจคิดร้ายแม้พวกโจรนั้นก็ไม่ชื่อว่าทำตามคำสั่งสอนของเราเพราะเหตุที่อดกลั้นไม่ได้นั้น อันหนึ่งความเพียรที่เราปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อนสติที่เราตั้งไว้แล้วจักไม่หลงลืมกายที่เราทำให้สงบแล้วจักไม่กระวนกระวายจิตที่เราทำให้ตั้งมั่นแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่คราวนี้ต่อให้มีการทำร้ายด้วยฝ่ามือการทำร้ายด้วยก้อนดินการทำร้ายด้วยท่อนไม้หรือการทำร้ายด้วยสัตราที่กายนี้ก็ตามเราก็จะทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้ให้จงได้ ซึ่งหากภิกษุตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ในใจอย่างนี้และทำอธิษฐานธรรมให้เกิดขึ้นก็คือน้อมระลึกตรึกตรองพิจารณาบ่อยๆจนสามารถที่จะตั้งมั่นอย่างลงในข้อประพฤติคือความอดทนนั้นเพราะเห็นคุณของการอดทนหรือมีขันติและเห็นโทษของความไม่อดทนเพราะบุคคลใดที่ไม่อดทนอดกลั้นย่อมไม่สามารถจะเผากิเลสได้และย่อมไม่สามารถเข้าถึงกุศลธรรมทั้งหลายอันมีศีลสมาธิและปัญญาเพราะสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยขันติค่ะซึ่งขันตินั้นย่อมขุดมูลรากแห่งบาปธรรมทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงแต่ขันตินั้นก็เป็นธรรมะใช่ไหมคะไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราที่จะคิดแล้วทำได้ทันทีจึงต้องฝึกและปรุงแต่งเรื่อยๆน้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอนนะคะให้บ่อยและเห็นโทษของความไม่อดทน และเห็นคุณของขันติหรือความอดทนนั้นว่าเป็นที่ตั้งแห่งคุณทั้งหลายคือศีลสมาธิและกุศลธรรมทั้งปวงย่อมเจริญได้เพราะอาศัยขันติค่ะนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเมื่อตั้งจิตไว้โดยชอบแล้วจะทำได้ทันทีนะคะต้องฝึกต้องหมั่นพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองค่ะเรามาฟังต่อค่ะเมื่อภิกษุนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมและระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ถ้าอุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมยังดำรงอยู่ไม่ได้ภิกษุนั้นย่อมสลดหดหู่ใจเพราะเหตุนั้นว่าไม่เป็นลาภของเราหนอลาภไม่มีแก่เราหนอเราได้ไม่ดีแล้วหนอการได้ด้วยดีไม่มีแก่เราหนอที่เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมและระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้อุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมยังดำรงอยู่ไม่ได้หญิงสะใภ้เห็นพ่อผัวแล้วย่อมสลดหดหู่ใจแม้ฉันใด ภิกษุนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมและระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ถ้าอุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมยังดำรงอยู่ไม่ได้ย่อมสลดหดหู่ใจเพราะเหตุนั้นว่าไม่เป็นลาภของเราหนอ ลาภไม่มีแก่เราหนอเราได้ไม่ดีแล้วหนอการได้ด้วยดีไม่มีแก่เราหนอที่เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมและระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้อุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมยังดำรงอยู่ไม่ได้ภิกษุเหล่านี้นั้นเนี่ยท่านมีความเข้าใจมีสัมมาทิฏฐิเด่นชัดแน่นอนนะคะและที่สำคัญท่านมีศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธา และท่านปรารถนาที่จะก้าวไปสู่มรรคปัญญาให้ได้ แต่เมื่อเพียรพยายามแล้วแล้วเล่าเล่านะคะเนื่องจากว่าธรรมะก็คือธรรมะนั่นล่ะต้องอาศัยปัจจัยมากน้อยแตกต่างกันออกไปมีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดอย่างนี้เราก็จะไม่สลดหดหู่ใจใช่ไหมคะและเร่งปรารภความเพียรใหม่เพราะเรารู้ว่ามันก็เป็นธรรมดา ของสังขารขันธ์ต้องอาศัยปัจจัยปรุงแต่งเราก็เข้าไปกำหนดรู้โดยชอบและยอมรับให้ได้จะไม่มัวมานั่งทุกข์ใจโทมนัสใจหรือเห็นว่าเรานั้นไม่มีศรัทธามั่นพอ เมื่อมีสัมมาทิฏฐิเข้าใจชัดเจนว่าธรรมะต้องอาศัยการปรุงแต่งการประกอบเข้าไปความเข้าใจชัดรู้ชัดอย่างนี้ละค่ะจึงจะเป็นเหตุให้เรานั้นเข้าถึงธรรมะและประพฤติตามพระธรรมคำสอนได้ จะไม่เสียเวลาที่มานั่งทุกโทมนัสและเข้าไปยึดมั่นว่าจะเป็นไปดั่งหวังเมื่อสัมมาทิฏฐิเข้าไปรู้ชัดอย่างนี้แล้วการเจริญในสัมมาสังกัปปะรวมทั้งธรรมะอื่นๆในมรรคมีองค์แปดก็จะหมุนต่อไปได้มัชฌิมาปฏิปทานั้นล่ะ จะดำเนินต่อไปค่ะ เราก็ศึกษาต่อค่ะท่านผู้มีอายุทั้งหลายเมื่อภิกษุนั้นระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมและระลึกถึงพระสงฆ์อยู่อย่างนี้อุเบกขาอันอาศัยกุศลธรรมยังดำรงอยู่ได้ด้วยดีภิกษุนั้นย่อมพอใจเพราะเหตุนั้นด้วยเหตุเพียงเท่านี้ภิกษุได้ชื่อว่าทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอย่างมากแล้วเมื่อภิกษุนั้นมีกุศลธรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะในพระรัตนตรัยท่านก็มีความรู้สึกว่าได้ประพฤติตามคำสอนแล้วตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วนั่นเองเราทั้งหลายก็ควรจะประพฤติตามนะคะตามพระธรรมคำสอนซึ่งพระสารีบุตรนั้นได้จัดไว้เป็นหมวดหมู่ มีลำดับที่ชัดเจนอย่างยิ่งเลยค่ะและเราก็ได้ศึกษาทั้งในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมจิตและวิถีจิตรวมทั้งเจตสิกต่างๆรวมถึงการไหลไปของกระแสแห่งรูปกระแสแห่งนามธรรมค่ะ ในลำดับต่อมาข้อ306ท่านผู้มีอายุทั้งหลายอากาศอาศัยไม้เถาวัลย์หญ้าและดินเหนียว มาประกอบเข้ากันจึงนับว่าเรือนแม้ฉันใดอากาศอาศัยกระดูกเอ็นเนื้อและหนังมาประกอบเข้าด้วยกันจึงนับว่ารูปฉันนั้น ธรรมะทั้งหลายนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆด้วยธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยทั้งหลายกว่าจะประมวลมาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นต้องอาศัยกันและกันมากมายแม้รูปขันธ์ก็เช่นกันนะคะที่เราเห็นอยู่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเหล่านั้นเป็นน้องหมาน้องแมวเหล่านั้นก็ขอพูดโดยอาศัยบัญญัตินะคะ แม้เรือนนะคะหรือบ้านเรือนนั้นล่ะอาศัยอะไรบ้างทบทวนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะอากาศอาศัยไม้ คือบ้านเรือนนั้นตั้งอยู่ในช่องว่างคืออากาศใช่ไหมคะ บ้านจะถูกสร้างขึ้นมาได้ก็โดยอาศัยไม้คือยุคโบราณนะคะ ส่วนเชือกก็จะเป็นเถาวัลย์นะคะที่มุงหลังคาก็คือหญ้าและก็ส่วนที่เป็นดินเหนียวมาฉาบประกอบรวมกันถึงจะเป็นเรือนขึ้นมาหนึ่งหลังนะคะ ในเรื่องของรูปกายท่านก็ขยายความไว้อย่างชัดเจนว่าอากาศอาศัยกระดูกนะคะก็เมื่อกี้อาศัยไม้ใช่ไหมคะเราก็อาศัยโครงเรือนคือกระดูกซึ่งแข็งที่สุดแล้ว มีเอ็นคือส่วนปลายของมัดกล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเอ็นเหล่านี้ที่เป็นส่วนปลายของมัดกล้ามเนื้อนั้นก็จะไปเชื่อมกับส่วนของกระดูกซึ่งเชื่อมต่อเกาะกันกระดูกนั้นจึงปกปิดด้วยเนื้อต่างๆและเมื่อมีเนื้อมาหุ้มแล้วก็มีอะไรคะหนังมาประกอบเข้าด้วยกันกลายเป็นรูปสัตว์ทั้งหลายนะคะมีมนุษย์หมูหมากาไก่เหล่านี้ก็อาศัยการประกอบกันนั่นเองนะคะนั่นก็คือธรรมะที่เป็นผลอันเกิดจากการประชุมกันของเหตุต่างๆมากมายค่ะไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆเราจึงเรียกการเกิดขึ้นของธรรมะเหล่านี้ว่าปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นผลที่เกิดจากการประชุมกันของธรรมะที่เป็นเหตุปัจจัยค่ะ หากจักษุที่เป็นอายตนะภายในไม่แตกทำลาย รูปที่เป็นอายตนะภายนอกไม่มาสู่ครองจักษุทั้งความใส่ใจอันเกิดจากจักษุและรูปนั้นก็ไม่มี วิญญาณส่วนที่เกิดจากจักษุและรูปนั้นก็ไม่ปรากฏ จากรูปภายในที่ปรากฏแล้วนะคะ ขณะนี้เริ่มหมุนไปสู่อายตนะทั้งภายในและภายนอกแล้วนะคะ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าเมื่อไหร่มีการเชื่อมต่อของอายตนะภายในและภายนอกนั้น เป็นปัจจัยให้วิญญาณเกิดขึ้น แต่เมื่อไม่มีการเชื่อมต่อของอายตนะภายในและภายนอก ก็จะไม่มีวิญญาณเกิดขึ้น การปรากฏของโลกต่างๆ ก็อาศัยการหมุนไปหรือการประชุมของอายตนะทั้งภายในและภายนอกนั่นเอง โลกทั้งหลายจึงปรากฏแก่เหล่าสัตว์ค่ะ นี่คือการกระจายตัวของขันธ์ห้าออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ได้ศึกษากันไปแล้วในเรื่องเหล่านี้ แต่นำมาทบทวนจากพระสูตรนี้ร่วมกันอีกครั้งให้เห็นชัดเจนว่าการประมวลมาของโลกทั้งหลายในทวารทั้งหกนั้น กระจายตัวออกมาเป็นอายตนะภายในและภายนอก เป็นการรับรู้โลกทั้งปวงค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ